สวัสดีค่ะ ไข่หวานนะคะ วันนี้เราก็จะมาจีบผู้บ่าวใน Azar นะคะ อะไรอะ ไปแล้ว
สวัสดีบิว
สวัสดีค่ะ
จะยิ้มก็ยิ้มครับ
ทำไมอะ
ถาม
เราก็ยังไม่ยิ้มนะ
ก็เกือบยิ้มนะ
ก็จะยิ้มหวานให้เธอนี่แหละ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ขอนแก่นค่ะ แล้วอยู่ที่ไหนอะ
แก่น ระยอง
ไม่ได้อยู่ในใจเรา
ไม่ได้อยู่ในใจเรา
ไม่อยู่อ่ะ
ตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม
ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่อ่ะ
ฮัลโหล กินข้าวยังคะ
ยังค่ะ จีบผู้บ่าวไม่ติดจีบผู้สาวได้ไหมอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อที่รักค่ะ ชื่อที่รักค่ะ
ถ้ารักพี่จริงถ้าหนูทำได้เธอ
ชื่อที่รัก
ต้องการหนูไม่ต้องการ
อืม
แล้วตัวเองเพื่ออะไร
เอาเราเป็นแฟนกันจำไม่ได้หรอเธอเราเป็นแฟนกัน
มันทำไม่ได้
เราเป็นแฟนกันเราเป็นแฟนกันเธอลืมชื่อเราเหรอ
นอกใจแกทำไม่ง่าย รักแกจงจำเอาไว้ตาวความรักอย่าน้อยใจเลย
งั้นเราเรียกที่รักนะ
โอเค โอเค เมื่อไหร่ที่รักจะมาหาเราบ้างล่ะ
เฮ้ย ต้องให้เราไปวันไหน เลย
วันที่เธอคิดถึงเรามากๆไง
วันนี้ได้ไหม
เราเปิดประตูห้องรอเธอเลย
บ้านบ้านไหน
โอ้อะไรอะที่รักจำบ้านเราไม่ได้เลยอะ
อุ้ย
เสีย
เราคน
เสียใจนะแบบเนี้ย โอเค
สภาพเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่งปัดเดี๋ยวเพิ่งปัด
ยังไม่ได้ปัดเลย
ผมไม่ให้ปัดเลยคนเนี้ยเอาจริง
ทำไมอ่ะ
น่ารักเกิน
<laughs>
ชอบทรงผมอะ ชอบทุกอย่างอะ ชอบทรงผมอะ
ใช่มันมีเปล่าเลย
แล้วเมียเองถามอีกนะพี่ผมไม่ได้เลยนะ
กินไม่ได้อ่ะพี่ อยากกินคนในเนี่ย ในจอเนี่ย
ว่าไป
งั้นมึงไม่ต้องกินเดี๋ยวกูกิน ดีวันนั้นยังไม่หายนะเล็กเอาอีกแล้วเหรอ
ชื่ออะไรครับ
หยุดหยุด อ๋อชื่อไข่หวานค่ะ
เนี่ยอยากกินไข่หวานจังเลย เป็นคนจังหวัดอะไรน่ะ
เป็นคนทุกที่นะคะ
อ๋อ
หัว
นี่ก็
ไม่ไงได้
ตัวให้ยังอยู่ ตัวให้ยังอยู่
ก็นั่งคิดถึงพี่ไง
เนี่ย เอาว่าคิดถึงคิดถึงว่ะเอามีแฟนเหรออย่างน้ำจิ้ม
เออ เอา
ผมใส่ข้าว
เมียคิดว่าด่าก้อนไหนล่ะ
เนี่ยมีว่ามันเลยลูกพี่อ่ะ หัวเราะอะไรเดี๋ยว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 อย่าปัดอย่าปัดอย่าปัดเราได้ไหม
อะไร ยังยัง
เราขอ
ทำไมอ่ะ
เราขอ อย่าปัดเราได้ไหม
ทำไมอ่ะยังไม่ได้ปัดเลย
แล้ว มีแฟนยัง
อะไรนะ
มีแฟนยังครับ
ยังไม่มีแฟนค่ะ
ไข่หวานมีแฟน ยัง เป็นให้ไหม เป็นให้ไหม
อืม <laughs> พี่มีเมียแล้วไม่ใช่หรอ
ว่า
บอ
แกล้งเขาแกล้งแหละนิสัยไม่ดีเนี่ยพวกเนี่ย
ใช่ใช่พี่แกล้งใช่แต่คดีเขาด้วยแล้วมันยังไม่หายนะ
เอาพูดมาดิว่ามีแฟนจริงไม่มีแฟนจริงอ่ะ
มันทำเฟซไอ้เหี้ยเออมันมีเป็น10เฟซ
เปล่ามันเหลือพี่อ่ะ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตา